รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ร่วมสนับสนุนโดย ร่วมสนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการปักหมุดจุดเกษตรค่ะปุ๊กสมาพรชูกิจจะพาคุณผู้ชมไปเช็คอินและปักหมุดทั่วประเทศไทยนะคะกับเรื่องราวดีๆมากมายไม่ว่าจะเป็นสาระด้านการเกษตรเทคโนโลยีนวัตกรรมที่ทันสมัยวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยและที่สำคัญค่ะนั่นก็คือเรื่องราวของโครงการและนโยบายดีๆที่ไม่อยากให้คนไทยพลาดนะคะในช่วงแรกค่ะวันนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นต่างๆที่น่าสนใจมีอะไรน่าสนใจบ้างวันนี้ติดตามได้ในช่วงรอบรู้ To Thailand ค่ะ
Plant Factory เป็นเทคโนโลยีการผลิตพืชในระบบปิด ที่สามารถควบคุมปัจจัยสำคัญที่พืชใช้ในการเจริญเติบโต ได้แก่ ธาตุอาหาร แสง อุณหภูมิ ความชื้น ปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และกระแสความเร็วลม แสงที่ใช้ในการปลูกพืชระบบนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นแสงจากหลอดไฟ แอล อี ดี ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่ให้ความร้อนน้อย นอกจากนี้ยังสามารถควบคุมความเข้มและความยาวของคลื่นแสงได้ ซึ่งการปลูกพืชในระบบนี้มีข้อดีดังต่อไปนี้ สามารถผลิตพืชได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในเรื่องของการใช้ทรัพยากรและปริมาณผลผลิต สามารถปลูกได้ในทุกสภาพอากาศ เนื่องจากปลูกในระบบปิดที่สามารถควบคุมปัจจัยการผลิตได้ สามารถเก็บผลผลิตได้เร็วขึ้น ทำให้สามารถปลูกได้บ่อยครั้งขึ้น สามารถผลิตพืชให้ได้คุณสมบัติตามต้องการ ซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่า เช่น การเพิ่มวิตามิน สารต้านอนุมูลอิสระ รวมถึงสารสกัดที่ใช้เป็นยารักษาโรค ช่วยลดต้นทุนในการขนส่ง เนื่องจากสามารถปลูกได้ในทุกสภาพพื้นที่ อีกทั้งยังใช้แรงงานในการผลิตน้อย สำหรับประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศที่มีสภาพภูมิอากาศเหมาะสมต่อการปลูกพืชหลายชนิดอยู่แล้ว จึงขอแนะนำเกษตรกรควรเลือกพืชที่มีมูลค่า หรือมุ่งเน้นในการพัฒนาตัวพืชให้มีคุณสมบัติพิเศษ เพื่อรองรับตลาดอีกกลุ่ม เช่น เครื่องสำอาง วงการแพทย์ กรมส่งเสริมการเกษตร Smart and Strong Together เพื่อให้เกษตรไทยก้าวไกลไปพร้อมกัน
อัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจต่างๆไปแล้วนะคะ แต่ว่าแอบบอกคุณผู้ชมก่อนช่วงหน้า มหาชนช็อตเด็ดนะคะ มีเรื่องราวเด็ดๆที่ไม่อยากให้พลาดค่ะ แต่ว่าจะเด็ดแค่ไหนอย่างไรนั้น ช่วงหน้าติดตามชมด้วยกันค่ะ